สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเฉลยข้อสอบกพนะคะ รอบ e-exam นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสาม ก็คือเป็นปีล่าสุดเนาะปีที่แล้วที่ได้สอบไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นข้อที่หนึ่งนะคลิปนี้พี่อ้อมบอกก่อนนะคะ ว่าจะมีทั้งหมดสามข้อนะคะ ก็จะมีอนุกรมมี operation นะคะ ข้อเนี้ย ไหนเราลองสังเกตตัวเลขซิว่า สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบห้า แล้วก็ ห้าสิบห้า เนี่ย ข้อนี้จะต้องคิดยังไง บางทีเนี่ยพี่อ้อมเคยบอกไปแล้วเนาะว่า อนุกรมเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการบวกการคูณลบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเท่านั้น บางทีมันก็จะมีจุดเชื่อมต่อกันระหว่างจำนวนแรกกับจำนวนที่สองเนาะอ่ะอย่างข้อนี้ได้ไหมเอ่ยสมมุตินะคะ อันนี้พี่อ้อมจะคิดวิธีแบบว่าคิดตรงๆเนาะก็คือจากตัวแรกไปตัวที่สองสมมุติว่าถ้าเราใช้วิธีตรงๆเนี่ย สมมุติเฉยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นลบแปดบวกศูนย์บวกแปดบวกสี่สิบแล้วก็ไปเรื่อยๆ ซึ่งลักษณะการเพิ่มขึ้นเนี่ยมันห่างจนเกินไปนะคะ ห่างห่างมากเกินไปเนี่ยแสดงว่ามันมีความผิดปกติ แสดงว่าข้อเนี้ยไม่ได้ใช้วิธีนี้ละ คราวนี้ลองสังเกตดูซิ ถ้าสมมติบวกไม่ได้ คูณเนี่ยก็ไม่น่าจะได้แน่นอนเนาะ เพราะสิบห้าคูณอะไรได้เจ็ด ไม่มีทางเป็นไปได้ ยกกำลังยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ อันเนี้ยไม่มีอะไรแน่นอน อันเนี้ยมีมีแม่สามแม่ห้า อันนี้แม่สามแม่ห้า อันนี้เจ็ดกับหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ห้ากับสิบเอ็ด คือไม่ได้มีความเชื่อมโยงใดๆเลยนะคะดังนั้นวิธีคิดข้อนี้นะพี่อ้อมจะทำให้ดูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอามาเขียนใหม่นะคะ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอเนาะ สิบห้า เจ็ด เจ็ด สิบห้า ห้า ห้า แล้วก็จุดจุดจุด จำนวนเนี้ยบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนี้จะเอาเจ็ดมาจากไหนเออเจ็ดมาจากไหนนะคะพี่อ้อมก็จะใช้สิบห้านี่แหละเป็นตัวช่วย พี่อ้อมก็จะเอามาเป็น สิบห้า คูณหนึ่งลบแปด เท่ากับเจ็ดคิด pattern มาเองก่อนแล้วค่อยไล่ตาม step ไปว่าเอ้ยมันใช้ได้ไหมสิบห้าตัวเนี้ยก็คือดึงลงมาเป็นตัวตั้งคูณกับหนึ่งลบแปดเท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นจำนวนถัดไปของพี่อ้อมใช้เจ็ดใช่ไหมพี่อ้อมก็ดึงเจ็ดลงมา แล้วเจ็ดประเด็นคือเจ็ดต้องคูณอะไรลบเท่าไหร่เราลองใช้วิธีนี้ เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ลบเจ็ดออกมาเห็นไหมกลายเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นเจ็ดตัวเนี้ยคือตัวนี้สองมาจากไหนคิดเอาเองแล้วลองวาง pattern สังเกตไหมคะว่าตรงเนี้ยเราคูณหนึ่ง จำนวนถัดไปเราคูณสองงั้นลองเดาซิว่าจำนวนถัดไปควรจะต้องคูณอะไรก็ต้องเป็นสามถูกไหมในทำนองเดียวกันค่ะด้านหลังอันนี้ลบแปดอันนี้ลบเจ็ดงั้นจำนวนถัดไปก็ต้องลดลงมานิดนึงเหลือแค่ลบหกแล้วลองเช็คดูว่าเออ pattern ที่เราวางไว้เมื่อกี้มันใช้ได้ไหมอ่ะอย่างอันเนี้ยจำนวนที่พี่อ้อมต้องเอาลงมาเขียนเนี่ยก็คือเลขเจ็ดเหมือนกันถูกไหม ก็จะได้ออกมาเป็น เจ็ดคูณสามลบหก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลบหกเหลือสิบห้าซึ่งโอเคใช้ได้ปกติ อ่ะเดี๋ยวนะพี่อ้อมขอเลื่อนไปก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะโอเคต่อไป พี่อ้อมก็ต้องดึงใครมาพี่อ้อมก็ต้องดึงสิบห้ามาถูกไหมดังนั้นพี่อ้อมเอาสิบห้ามาเขียนนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่อ้อมไฮไลท์สีเก็บไว้ให้เนาะเผื่อว่าจะได้ดูว่ามันคือตรงไหนเผื่อย้อนกลับมาอ่านทบทวนอีกรอบนึงก็เป็นสิบห้าต่อไปสิบห้าคูณอะไรหนึ่ง สอง สามแสดงว่าถัดไปต้องคูณสี่แล้วลบออกด้วยห้า สิบห้า สี่เป็นหกสิบนะคะหกสิบลบห้ากลายเป็น ห้าสิบห้านั่นหมายความว่าจำนวนถัดไปพี่อ้อมก็ต้องดึงห้าสิบห้าเนี่ยไปคูณถูกไหมก็จะได้ออกมาเป็นห้าสิบห้าคูณห้าแล้วก็ลบกับสี่ ห้าห้าคูณห้าลบสี่นะคะก็จะได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดดังนั้นข้อนี้อ่ะดังนั้น จำนวนถัดไป เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะดังนั้นจำนวนถัดไปเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะนี่ก็คือข้อวิธีคิดข้อที่หนึ่งนะคะเป็นอนุกรมเหมือนกันแต่ว่า pattern ข้อนี้อาจจะถือว่ายากขึ้นมาอีก step หนึ่งนิดหนึ่งนะคะต่อมาข้อที่สองเนาะก็จะเป็นการ operation ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่ลองลักษณะอ่ะลองมองลักษณะของโจทย์ดีๆสองดอกจันสามเนี่ยมีค่าเท่ากับแปด สี่ดอกจันห้ามีค่าเท่ากับสิบสี่โจทย์ก็เลยถามว่าแล้วหนึ่งดอกจันเก้ามีค่าเท่าไหร่ซึ่ง บางคนอาจจะมองประโยคแรกว่าอ๋อสองกำลังสามไงเพราะสองคูณกันสามครั้งได้แปดแต่ถ้าเราเอาสี่ไปยกกำลังห้าเนี่ยมันไม่น่าจะใช่สิบสี่ถูกไหมไม่น่าจะใช่ยกกำลังมันเยอะไปสำหรับกรณีที่สองนะคะดังนั้นตัดทิ้งเราก็ลองมาดูซิส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่พ้นแบบหน้าบวกหลังหน้ากำลังสองสองหน้าสองหลังอะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตนะถ้าเราจับเลขสองตัวเนี้ยคูณกันมันจะเป็นหก บวกสองก็จะได้แปดสมมติ pattern เล่นๆจับคูณกันแล้วก็บวกตัวหน้าปรากฏว่าถ้านี้จับคูณกันก็ยี่สิบแล้วก็แสดงว่าอะถ้าอย่างนั้นยังใช้ไม่ได้งั้นลองมาดูใหม่ สมมติพี่อ้อมวาง pattern ไว้แบบนี้คือสามคูณสองเป็นหกแล้วก็บวกสองโดยที่กรณีที่มันเป็นบวกสองเนี่ยเออกรณีที่เป็นคูณสองเนี่ยพี่อ้อมสร้างขึ้นมาเองว่าเออให้มันคูณสองไปซะ แล้วลองดูนะว่ากรณีนี้ใช้ได้ไหมอย่างอันเนี้ยก็เป็นห้าใช่ไหมห้าคูณสองแล้วก็บวกกับสี่อ่ะใช้ได้สองในที่นี้คือกรณีที่พี่อ้อมคิดขึ้นมาเองนั่นหมายความว่า pattern ของข้อนี้อ่ะ pattern ของข้อนี้คือ อ่าหลังคูณสองก็คือสองหลังเนาะหลังคูณสองก็คือสองคูณหลังแล้วก็บวกกับด้านหน้านี่ไงสองคูณหลังเป็นหกบวกด้านหน้าก็เป็นแปดสองคูณหลังเป็นสิบบวกด้านหน้าก็เป็นสิบสี่ดังนั้นนะคะโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าหนึ่งดอกจันเก้าก็จะได้เป็นสองคูณเก้าบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบเก้าเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะตอบสิบเก้านั่นเอง โอเคไปต่อนะคะข้อที่สามเขาบอกว่าให้มาเป็นอนุกรมตัวเลขแบบนี้เลยลองสังเกตลักษณะตัวเลขสิมันใกล้เคียงกันมาก อ่ะได้ไหม สมมติพี่อ้อมมามาเขียนใหม่ อ่ะไม่ต้องเขียนใหม่ก็ได้ ดูเป็นสีสี อันนี้ห่างกันอย่างละสอง ถ้าเรามองทีละตัวนะ อันนี้ห่างกันสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 ลักษณะการเพิ่มมันแปลกๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูกรณีนี้บ้าง มองแบบกระโดดข้ามทีละหนึ่งตัว อ่ะ แล้วลองสังเกตดูซิว่า เฮ้ย สังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า อ่ะ อย่างอันเนี้ย บวกสอง บวกสาม บวกสี่ ถ้าอย่างนั้นเลขชุดเนี้ยที่เราไม่ได้ไฮไลท์ นั่นมันคือตัวหลอกทางนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องหาละ เพราะจำนวนถัดไปได้ละ บวกสอง บวกสาม บวกสี่ นั่นหมายความว่าจำนวนถัดไปก็คือบวกห้า เพราะฉะนั้นจะได้ว่าจำนวน ถัดไป อ่า เท่ากับ สิบแปด บวกห้า ซึ่งมีค่าเป็น ยี่สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ ยี่สิบสาม นี่ก็คือเป็นวิธีการคิดโดยที่แบบในกรณีที่มันไม่มี choice นะคะ บางคนอาจจะได้วิธีอื่นเนี่ยก็สามารถมาแชร์วิธีคิด มาแชร์คำตอบกันได้นะคะ เนื่องจากว่าโจทย์ที่ไม่มี choice เนี่ยบางทีอ่ะมันได้หลายกรณี เพราะว่าพี่อ้อมเคยไลฟ์อ่าไม่ได้ไลฟ์อัดคลิปวิดีโอข้อหนึ่งแล้วลองคิดให้ทุกคนดูเนี่ยบางทีหนึ่งข้อนะพวกอนุกรมพวก operation เนี่ยสามารถคิดได้ตั้งสี่วิธี แล้วคำตอบคือไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่แบบ ไม่มี choice เนี่ยแล้วเราคิดต่างกันเนี่ย อ่าไม่ได้หมายความว่าเราคิดผิดนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีหลายมุมมองอยู่ที่ว่า choice ข้อนั้นเนี่ยเขาจะให้เป็นเลขอะไรแค่นั้นเองนะคะ